วันมาฆบูชาเดิมเรียกว่า วันมาฆปุณณมี หมายถึง วันที่พระจันทร์เพ็ญเต็มดวงในเดือนมาฆะ ส่วนมาฆบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะ คือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งวันมาฆบูชานี้เราทราบกันว่า เป็นวันที่พระภิกษุ 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย และมีเหตุอัศจรรย์พร้อมกัน4ประการ เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต การประชุมพร้อมกันด้วยองค์สี่ในวันนี้ พระพุทธเจ้าทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเราถือกันว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชาหมายถึง การบูชาในวันเพ็ญเดือน3เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูป มาฆะเป็นชื่อของเดือน3มาฆบูชานั้น ย่อมาจากคำว่า มาฆบุรณมี แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน3วันมาฆบูชาจึงตรงกับขึ้นวัน15ค่ำเดือน3แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือน8 2ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน4เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในวันพุทธศาสนา วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน3มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ วัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมายกัน พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ ผู้ได้อภิญญาหก และเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ในวันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น ซึ่งเป็นทั้งหลักการอุดมการณ์ และพิธีการปฏิบัติที่นำไปใช้ได้ทุกสังคม มีเนื้อหาโดยสรุปคือ ให้ละความชั่วทุกชนิด ทำความดีให้ถึงพร้อม และทำจิตใจให้ผ่องใส ความเป็นมาของวันมาฆบูชา 1. ส่วนที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้9 เดือน ขณะนั้น เมื่อเสร็จพุทธกิจแสดงธรรมที่ถ้ำสุกรขาตาแล้ว เสด็จมาประทับที่เวรุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ประเทศอินเดียในปัจจุบัน วันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือน3ในเวลาบ่าย พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้ามาประชุมพร้อมกันณที่ประทับของพระพุทธเจ้า นับเป็นเหตุอัศจรรย์ที่มีองค์ประกอบสำคัญ4ประการเรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาต คำว่าจาตุรงคสันนิบาตแยกศัพท์ได้ดังนี้คือ จาตุระแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ฉะนั้น จาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่า การประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้ คือ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันที่เวรุวันวิหาร ในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุเหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆองค์ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์ มูลเหตุวันมาฆบูชา หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 และได้ทรงประกาศพระศาสนา และส่งพระอรหันตสาวกออกไปจาริกเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆ ล่วงแล้วได้9 เดือน ในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์วันขึ้น15 ค่ำเดือน 3 พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้น ต่างได้ระลึกว่า วันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ อันเป็นศาสนาของตนอยู่เดิม ก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และในลัทธิศาสนาเดิมนั้น เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะ เหล่าผู้ศรัทธาพราหมณ์ ลัทธินิยมนับถือกันว่า วันนี้เป็นวันศิวาราตรี โดยจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการลอยบาปหรือล้างบาปด้วยน้ำ แต่มาบัดนี้ ตนได้เลิกลัทธิเดิม หันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงควรเดินทางไปเข้าเฝ้าบูชา ฟังพระสัทธรรมจากพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เหล่านั้น ซึ่งเคยปฏิบัติศิวาราตรีอยู่เดิม จึงพร้อมใจกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยมิได้นัดหมาย มีผู้กล่าวว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้พระสาวก 1,250 องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย มาจากในวันเพ็ญเดือนสามตามคติพราหมณ์ เป็นวันพิธีศิวาราตรี พระสงฆ์สาวกเหล่านั้น ซึ่งเคยนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน จึงได้เปลี่ยนจากการรวมตัวกันทำพิธีชำระบาปตามพิธีพราหมณ์ มารวมกันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแทน หลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้แก่ พระพุทธพจน์สามคาถากึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์ 1,250 รูป ผู้ไปประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ พระเวฬุวนาราม ในวันเพ็ญเดือนสาม ที่เราเรียกกันว่า มาฆบูชา อรรถกถากล่าวว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้ แก่ที่ประชุมสงฆ์ตลอดมา เป็นเวลา 20 พรรษา ก่อนที่จะโปรดให้สวดปาติโมกข์อย่างปัจจุบันนี้แทน ซึ่งคาถาโอวาทปาติโมกข์แปลความได้ดังนี้ การไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่ง การบำเพ็ญแต่ความดีหนึ่ง การทำจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายคนอื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้ายหนึ่ง การไม่ทำร้ายหนึ่ง ความสำรวมในปาติโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารหนึ่ง ที่นั่งนอนอันสงัดหนึ่ง ความเพียรในอธิจิตหนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เข้าใจกันโดยทั่วไป และจำกันได้มาก ก็คือ ความในคาถาแรกที่ว่า ไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส หลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติได้แก่ โอวาทปาติโมกข์ หมายถึง หลักคำสอนคำสำคัญของพระพุทธศาสนา อันเป็นไปเพื่อป้องกัน และแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น หรือคำสอน อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา หลักธรรมประกอบด้วยหลักการ 3 อุดมการณ์ 4 วิธีการ 6 หลักการ 3 คือการไม่ทำบาปทั้งปวง ได้แก่การงดเว้น การลดละเลิกทำบาปทั้งปวง ซึ่งได้แก่ อกุศลกรรมบท 10 ทางแห่งความชั่วมี 10 ประการ อันเป็นความชั่วทางกาย วาจา และทางใจ การทำกุศลให้ถึงพร้อม ได้แก่การทำความดีทุกอย่าง ซึ่งได้แก่กุศลกรรมบท 10 เป็นแบบของการทำฝ่ายดีมี 10 อย่าง อันเป็นความดีทางกาย ทางวาจา และทางใจ อุดมการณ์ 4 คือ 1. มีความอดทน ได้แก่ความอดกลั้นไม่ทำบาปทั้งทางกาย วาจา ใจ 2. ความไม่เบียดเบียน ได้แก่การงดเว้นจากการทำร้าย รบกวนหรือเบียดเบียนผู้อื่น 3. ความสงบได้แก่ ปฏิบัติตนให้สงบทั้งทางกาย ทางวาจาและทางใจ 4. นิพพาน ได้แก่การดับทุกข์ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นได้จากการดำเนินชีวิตตามมรรคมีองค์ 8 วิธีการ 6 1. ไม่ว่าร้าย 2. ไม่ทำร้าย 3. สำรวมในปาติโมกข์ 4. รู้จักประมาณ 5. อยู่ในสถานที่ที่สงัด และ 6. ฝึกหัดจิตใจให้สงบ